สวัสดีครับผมกายจากเพจ Seven Knights Thai Guide นะฮะวันนี้ก็จะมาตอบปัญหาครับคาใจของทุกท่านหลายๆท่านเลยแล้วกันสำหรับเมื่อวานนี้นะฮะมี inbox มามากมาย จะเลือกจักรพรรดิตัวไหนดีนะฮะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ ไม่รู้จะเลือกตัวไหนเลยอะทำไม่ถูกแล้วนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็มีอยู่7ตัวเนี่ยนะฮะที่ ทะเลาะกับใจตัวเองไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะฮะดีทั้งหมดเลย นะฮะอยากได้ไว้ทั้ง7คนเลยอะไรก็ประมาณนี้นะฮะก็ สำหรับผมนะฮะเอดเนี่ยตัวแรก ผมแนะนำสำหรับมือใหม่แล้วกันที่ยังไม่มีจักรพรรดิตัวไหนเลยนะฮะหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่น ใหม่ๆเนี่ยเอดเป็นตัวที่สำคัญนะฮะสำหรับการฟาร์มนะฮะแล้วก็ ลง dungeon รายวัน นะฮะไต่หอ บางหอก็สำคัญนะครับแล้วก็ รวมไปถึง ตีดันกิล นะครับ บอส raid ที่เป็นบอสโลกนะฮะมังกรเฉยๆไม่นับนะ ตัวนี้จะเพิ่ม damage ให้เราเนี่ยทำได้อีก 80% ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะฮะ สำหรับมือใหม่เนี่ยถ้ายังไม่40หรือว่า เพิ่งมีสัก 3-4 อะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอนะฮะมันอึดไม่พอใส่ของดีแค่ไหนมันก็คงอึดไม่พอถ้า จัดมาตัวแรกเลยนะฮะให้มันเลเวล40ก่อนเพื่อเอามาใช้งาน ส่วน ริปโป้ อันนี้ผมดูแล้ว มันใช้สำหรับ PVP น่าจะ work ที่สุดนะครับสำหรับริปโป้มันมี skill ลด turn 3 turn แล้วก็มีตีทะลุอมตะนะฮะแต่ก็ ยังเจอพวกที่ อมตะเป็นครั้งหลายๆครั้งอยู่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะฮะส่วนใครเอามาปั้น ถ้าเป็น map ทั่วไปนะฮะก็เอาไว้ใช้ลด turn นะฮะ อย่างด่าน ที่มันมีไอเอลดำอะฮะแล้วก็ พวกผีดิบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีตัวลด turn ก็เอาตัวนี้ไปใช้แก้ขัดได้ แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะฮะสำหรับริโป้บทบาทมันอาจจะเงียบๆไปก็ข้ามไปแล้วกัน นะต่อมา วูคองครับ วูคองตั้งแต่รีเมคมานี่ ป่วนทีม PVP อย่างพวกทีมเจฟชานเซลอได้ ค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่า มันตีแรงด้วยนะฮะถ้าใครทำทีมเวทแรงๆแบบมีคาม่ามีเออร์หลางแล้วก็มีเอทสักตัวนะฮะ ตีพวก สะท้อนเนี่ยล่วง แล้วตัวเองไม่ตายด้วย นะ ก็แล้วก็ อย่างที่ผมเคยโพสต์ไปนะฮะเกี่ยวกับด่าน 8 ถึง 12 แบบยาก ครับเพราะว่า ตัว monster ในด่านตั้งแต่ด่าน 8 ขึ้นไปเนี่ย มันกันสถานะไม่ใช่กันสถานะครับกัน damage กายภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็กันเยอะมากด้วย 50% แล้วก็เกือบทุกด่านเลยก็ว่าได้ จะมีแค่ด่าน 8 16 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นกันเวท ก็ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าถ้าคนที่เล่นระดับ advance ขึ้นมาแล้วเนี่ย อยาก เปลี่ยนบรรยากาศไปฟาร์มแบบยากๆบ้างอะไรเงี้ย ก็แนะนำวูคองนะฮะ ใช้ได้เลยแหละ เป็นตัว damage ที่แรงด้วยอึดด้วยนะฮะ เอาไว้ผ่านด่าน ทำเก็บ3ดาวแบบยากอะไรเงี้ยครับ PVP ก็แนะนำนะ วูคองตอนนี้กำลังมานะครับ หลิน ตัวนี้ก็ ลุยด่านที่ผมเคยโพสต์ไว้ลุยด่าน map 8 ถึง 12 แบบยากเนี่ย หลินก็เป็นตัว damage เวทอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ skill เนี่ยค่อนข้างแรงอยู่ แล้วก็ ไต่หออะไรเงี้ยผมไม่เคยมีก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันแรงไม่แรงดีไม่ดีนะฮะ แต่ว่ามี skill ตาบอดนะฮะ ตาบอดนี่ก็ใช้ลงดัน รายวัน นะ ถ้ามีประดับใบสักอันนึง ก็ถือว่าอยู่เลยครับ ใช้ ลุยดันตัวเดียวก็ได้สบายๆ เพราะว่ากัน ได้ต้อง 15 ครั้งนะ 15 ฮิตนะครับ ก็ ถ้าได้มาสักตัวหนึ่งแล้วมีเอ้อหลางอยู่ก็แรงแล้วครับ คนที่เล่นใหม่ แล้วชอบแบบแนวสาวน้อยก็เลือกหลินไปก็ได้นะฮะแทนเอ็ด นะแต่ว่ายังไงเอ็ดผมก็ confirm สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ส่วน เรื่อง PVP ของหลินเนี่ย ตัวผมมองว่า คนใช้ deck สะท้อนค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นไปได้เอาลงไปคู่กับลิง ก็น่าจะป่วน PVP ได้ มากเลยล่ะนะต่อมาครับผมแทโอเนี่ย เคยฮอตตั้งแต่มาใหม่ๆครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่มีตัวที่แบบว่าลบ buff แบบว่ารวดเร็วทันใจอย่างชันเซลอนเงี้ยมีสะท้อนด้วยแล้วก็มีลบ buff รวดเร็วด้วยเนี่ย ตัวแทโอเองเนี่ย มันไม่มีกันสะท้อน damage ใช่ไหมฮะ มันก็จะไปไวมากไปไวกว่าปกติ แล้วก็ โคตรไวอ่ะ ฟันกระโดดฟัน2ครั้งเสร็จ skill หมู่ ทีหนึ่ง แล้วก็สะท้อนตายตายเสร็จก็โดนชันเซลอเปิดมาลบ buff Patch นี้มันก็เลยไม่เกิดเท่าไหร่แต่ว่ารีเมคนะฮะที่ผมดูมาเขาบอกว่า มันจะกัน การสะท้อนมันจะไม่สนสะท้อนของเจฟอย่างเจฟอย่างชานเซลอเนี่ยมันจะไม่สนแล้ว นะฮะในเพื่อนแถวเดียวกันด้วยแต่ว่ายังถกเถียงกันอยู่ในกลุ่มผู้เล่นนะฮะ ว่ามันเวอร์ไปไหม แล้วเจฟจะมีค่าอะไรถ้าแทโอมาโหดขนาดนี้ ก็เลยลองกับลิงก่อน นะครับว่าตัวเดียวเนี่ยมันจะป่วน PVP ได้แค่ไหนก็ป่วนชิบหายเลยผมยังโคตรเกลียดเลยลิงตอนนี้ ก็ คนเล่นใหม่ ไม่ค่อยแนะนำแทโอนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้ เยอะมากๆสำหรับ PVP ก็ เลเวล 40 ก็ยังตายไวอยู่ดีเพราะว่ามันใส่ของสะท้อนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ ก็ ถ้ารีเมคมาน่าจะต้องใส่เลือดและยืนแถวหน้าเนาะ ก็ เราดูกันไปก่อนครับว่ายังเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ ต่อมาคาม่าครับ คาม่าเป็นตัว combo ดีๆนี่เองนะฮะคล้ายๆกับเดลอนนะแต่ว่าอึดกว่าเยอะเลย อึดกว่าเยอะเพราะว่ามันมีบล็อก 100% นะครับแล้วก็ยังมี อมตะ กี่ฮิตนะ4ฮิตมั้ง นะน่าจะ4แต่ผมจำไม่ได้ ครับแล้วก็มีเร่ง turn มีโจมตีทะลุอมตะ แล้วก็มี buff เพิ่ม damage ให้ทีมอีก 50% ถือว่าโอเคนะฮะถ้าคนมีลิงมีหลินแล้วเนี่ยเอาคาม่า มาเป็นตัว sup อีกตัวหนึ่งทำให้ damage แรงขึ้นเนี่ยก็ work ครับ ส่วนที่ใครกำลังปั้นคาม่าอยู่ผมเชียร์ให้40เลยนะยัดให้ max เลย มันจะเป็นตัวที่โคตรมหาอึดโคตรมหาแรง นะ จัดไปนะครับสำหรับคนที่มีคาอยู่แล้วเอ้ยมีคาม่าอยู่แล้ว ลุยด่านลุยหอมังกร ได้อยู่นะครับมังกรแดงนะ เอาไว้ทีม1ทีม2ก็จะได้ไม่ต้องกด buff เหมือนของลีน่านะฮะถ้าใครยังไม่มีก็ต้องใช้ลีน่าไปก่อน ก็ ลองดูครับผม ต่อมาเป็นตัวสุดท้าย ตัวนี้มาแรงครับผม ใน PVP Level 32 ก็ฆ่าได้ เยอะอะถือว่า เป็นตัวเด็ด เด็ดเลยแหละ สำหรับ PVP นะฮะแต่ว่าลุยด่านเนี่ยผมยังไม่แน่ใจ skill ของเจ้าคายเนี่ยไอ damage bonus เนี่ยเป็น AOE ใช่ไหมฮะก็ยังมีลุกถ้ามีลุกยังมี buff อยู่ก็ ก็ยังกันตัว damage addition นั้นได้นะฮะ ก็ คนที่ปั้นคายผมก็เชียร์เลยถ้าชอบ PVP นะฮะ ยัด damage เต็มๆ ถ้ามีอาริเซียสักตัวหนึ่ง แล้วก็มาคู่กับ เอลีน นะฮะ เอลีน ใช้รถเกาะไม่ต้องใช้เอทก็ได้ครับ ใช้ ชานเซลอมายืนล่อ รอรถเกาะก็ได้ แล้วก็ ปั้นลุกไว้สักตัวนะฮะ เผื่อโดนสะท้อนตายเอง ทีมผมว่าโหดแล้วล่ะ นะสำหรับ ทีมคายนะฮะPVP ผมเชียร์ครับ แต่เด็กใหม่ผมไม่เชียร์นะ ผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันครับ เอาคราวนี้เป็นเรื่องของผมบ้าง ผมยังไม่เลือกเลย ว่าผมจะเลือกใครดี ผมตัดเอทออกนะฮะ เอทผมไม่เอา เพราะว่าเลเวล40แล้ว ลิโป้ ไม่ด้อยได้ใช้อ่ะ ก็ไม่เอาเนาะ ลิง38แล้ว ขี้เกียจเลือกอ่ะ เพราะว่าทั้งทีมไม่มีสายเวทเลย มีแต่สายสะท้อน นะฮะ ผมเป็นสายสะท้อนเต็มตัวเลย คือปั้นตัวมาใช้สะท้อนอย่างเดียว นะฮะ เป็นเจฟชันเตลอคิดอะไรเงี้ย สะท้อนตายได้เลือดเพิ่ม คือฝันไว้ไกล <laughs> ส่วนมากตายก่อนไม่ได้สะท้อนเลย หลินนะฮะ ผมอยากได้มากๆ ผมอยากได้นาง มานานมากๆแล้ว อยากได้มาเก็บไว้ที่บ้านด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าใครทำ figure ขายผมจะซื้อเลยหลินเนี่ย ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากได้นะฮะ ก็ขอลงชื่อไว้ก่อน แทโอ ผมปั้นนายมาเลเวล32แล้วครับ แทโอ คือไม่เคยสุ่มได้ แล้วก็ไม่เคยเปิดกระดานได้ด้วย ได้จากจิ๊กซอว์มา1ครั้งนะฮะ แล้วก็เขาแจกมาให้เลือกอีก1ครั้ง ก็เป็น2ครั้ง ได้เลเวล32มา ครั้งนี้ถ้าเลือกนายไปก็จะเลเวล34นะ แล้วก็ ของเขิงก็ พอมีให้ใส่บ้าง แต่ว่าไม่ได้สุดละ แล้วก็ มีผีตัวหนึ่งแล้วในทีมจะเอาผีไปอีกตัวหนึ่งก็กระไรอยู่ แต่ถ้านายกันสะท้อนได้ ถ้ารีเมคมาแล้วแจ่ม แล้วก็จะปั้นนายต่อ นะ นี่เป็น choice ผมนะฮะ จากการวิเคราะห์ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวล คาม่าฮะ ของผมเนี่ย ก็อยากได้เหมือนกันครับ เพราะยังไม่มี ก็ เอามาวัดดวงแล้วกันเนาะ แล้วก็ คายครับ ส่วนคายเนี่ยผม อยากได้ครึ่งหนึ่งไม่อยากได้ครึ่งหนึ่ง2 จิต 2ใจฮะ ก็อยากปั้นให้มันแรงเนาะแต่ว่า ด้วยคุณทรัพย์กับคุณ ประโยชน์ของนายเนี่ยเน้นไปทาง PVP ซึ่งเราไม่ค่อยจะเน้นเท่าไหร่ ก็เลย ลงชื่อไว้เฉยๆมาดูก่อนผมลงชื่อยังไงนะฮะ วันนี้ก็ ปีใหม่นะตะกี้สุ่ม ไอ้นี่ไปละ การ์ดไปแล้ว2รอบดวงโคตรซวยเลยเละ นี่ละกัน ผมจัดเตรียมไว้นะฮะ นี่อย่าเพิ่งไปดูส้นตีนผมเมื่อกี้ ผมเขียนชื่อ ฮีโร่ที่ผมอยากได้เมื่อกี้ไว้นะฮะ ทั้งหมด4ตัวใช่ไหมมีแคโอมีคาม่ามีคายมีหลิน นี่แหละ หลักง่ายๆฮะ เดี๋ยวผม จะม้วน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 แล้วก็ใส่ถุงจับฉลาก เนอะ เอาเป็นอย่างนั้นแล้วกันเนอะ จับฉลาก ก็ เดี๋ยว กระป๋อง ขอรวบรวมหน่อยนะ อยู่ข้างๆกระป๋องไปก่อนนะ ไม่อยู่ งั้นก็ กลับมาที่เกมก่อนนะฮะขอเวลาม้วนก่อนนิดนึง ปีใหม่นี้โปรโมชั่นของ Seven Knights ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ เติมไปก่อน 1อัน ระหว่างที่รอนะฮะเดี๋ยว มีมังกรให้ตีไหม มีมังกรให้ตีนะฮะ ก็ดู โซโล่มังกรก่อน เปิดออโต้ไปเลยนะ วันนี้ผมก็ลอง test ซีของเพื่อนนะฮะ เอามาใช้ตีมังกร จะว่า work หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องลด cooldown นะฮะ ถ้าใช้คู่กับหลีจิ้งเนี่ย ผมว่าค่อนข้างไวเลยแหละ แป๊บเดียวเซอินได้ skill เราไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ไม่ได้ heal ด้วยซ้ำ ถ้าจะว่าง ถ้าแบบจะเอาทุก skill เลยนะ แบบพอ cooldown เต็มปั๊บกดใช้ cooldown ก็กดใช้เนี่ย แทบไม่มีเวลาให้กด heal เลยฮะ <laughs> อาจจะเป็นแบบพวกเร่งรีบนะฮะ อาจจะใช้ได้กับดันรูดี้ครับ ซีก อเวกเนี่ย ผมว่าก็น่าใช้อยู่ พูดถึงเรื่อง Damage Amplify นะฮะ skill ของ เวลิก้าอย่างเงี้ยฮะ มันไปบวก Damage แบบไม่คีอีก 50% นะฮะ แล้วก็บวกใส่เข้าไป จะ Critical ด้วย ไปรวมในเลข Critical แต่ว่ามันเหมือน โชว์นิดเดียวอ่ะ มันไม่แรง 50% จริงๆจังๆนะ จาก 17,000 เป็น 26,000 คูณเล่นๆก็ 50 เปอร์พอดีเนาะ <laughs> เพิ่มมาอีก 50% ตอนนี้ม้วนเรียบร้อยแล้วครับ กับการใส่ถุง ได้ยินเสียงถุงไหม ถุงก๊อบแก๊ปเซเว่นอีเลฟเว่น ผมจะรีบจบให้นะฮะ ตอนนี้ทำของเสร็จแล้ว เราจะจับโฉลกกัน เรียบร้อยนะฮะ มังกรช่างมันเอาไว้ก่อน ข้ามมันที่คาเมล่านะฮะ ไม่ว่า นี่ฮะเรียบร้อยนะฮะ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ เขย่าสักหน่อยนะฮะ คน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 ไว้ โอเค เพื่อเป็นการไม่ให้ผมเห็นนะฮะนี่ผมจะนั่ง จับจากมุมนี้ แล้วผมจะรักษาสัญญานะฮะ หยิบมา หนึ่งหนึ่งหนึ่งดึงดึง มาแล้ว ได้ตัวอะไรนะฮะ ติ๊กตอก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 แทโอ นะฮะดวงของผมสั่งให้เลือกแทโอ โอเค อันนี้คือเป็นหนึ่งวิธีการนะฮะสำหรับคนที่คิดไม่ออกว่าจะเลือกอะไรดีนะฮะอ่ะ แทโอก็แทโอครับไหนๆก็จับฉลากได้มา โอเค นะฮะวิธีของผมก็เอาไปใช้ได้ นะสำหรับใครที่คิดไม่ตกจริงๆว่าโอ้ยกูจะเลือกตัวอะไรดีอ่ะ แม่งดีหมดเลยอยากได้ไว้ทั้ง7คน โอเคนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมปั้นแทโอต่อ นะฮะ บ๊ายบาย